สวัสดีทุกคนเราต้นนรรัตน์และนี่คือต้นนรรัตน์ในวัย 19 ปี และเราจะพากันมาดูว่าต้นนรรัตน์ในวัยนี้ทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน โอเคไปรับชมกันเลย
อีสาน go to inter
ประปองได้ทำ
เวลาเรามันไม่เท่ากันนี่หว่า
เขาดูอึดอัดระบายใจมากว่ายงานตัวเองเลยรู้สึกภูมิใจในหน้าตัวเองเลยคนมีแว่น unbox ของกัน ขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชีวิตหนึ่งวันของเด็กคณะดิจิทัลอาร์ตมหาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ คือจะบอกว่าอันนี้จะเป็น vlog ที่เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าชีวิตเด็กหนึ่งวันของคณะดิจิทัลอาร์ตมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยเว้ยว่ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงก็เปิดสอน digital art อยู่ ซึ่งเราก็จะเป็นกระบอกเสียงในการบอกว่าแบบเด็กๆคนไหนที่เรียน digital art อะไรพวกนี้ก็สนใจมอแม่ฟ้าหลวงไหมจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเลย เราขออนุญาต unbox ของที่เราสั่งมาก่อน คือจะบอกว่าของที่เราสั่งมาทั้งหมดอ่ะมันมีอยู่4ชิ้นเว้ย มันเป็นของใช้ทั้งนั้นเลย ของเครื่องใช้มันมาถึงอยู่3ชิ้น อีกชิ้นนึงที่ยังไม่มาก็จะเป็นผ้าคาดผม เพราะว่าเราต้องใช้ละ ผมเราเริ่มยาวอะไรประมาณนี้ อย่างชิ้นแรกอันนี้น่าจะเป็นผ้า เพราะว่ามันคือผ้า อันนี้เราสั่งแบบสุ่มผ้ามา เป็นของ1บาท และสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ผ้าเช็ดจานแบบราคา1บาท อุ้ยผืนใหญ่อยู่นะแกเอาดีๆเนื้อผ้าก็ดีอยู่นะ ว่าบาปอันนี้ชิ้นแรก มึงคิดว่าอันนี้เป็นอะไร
น้ำยา
เราดู แกะอย่างนี้ถูกปะวะ อุ้ย น้องจะออกมาลืมตาดูโลกแล้วมึง อุ้ยสบู่
สบู่
อันนี้คือซื้อมาเพราะว่าอยากได้ที่ปั๊มสบู่หรูๆ อุ้ยแกดูดิ
สวยเลย
สวยปะ
โคตรเลิศ
เออ โคตรเลิศดูดิ แกดูดิ สวย อันนี้น้ำยาซักผ้ารู้เลยสภาพกล่องบูบีมาก
อยากดมอ่ะ อยากดมอ่ะเอามาดมหน่อยดิ อุ้ย
สบู่
เอ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยที่เหมือนอันที่แม่กูใช้เลยแกนะ
อุ้ย แกะเลย โอ้ยได้แล้ว น้ำยาซักผ้าทั้งหมด1ถุง2ถุง3ถุง3ถุงนี้ในราคา58บาท <laughs> มึงมันคุ้มมากอุ้ยกลิ่นหอมทะลุมาเลยอ่ะ
เนี่ยเออกูเคยใช้แล้ว
ฮะ
กูเคยใช้แล้วกินเนี่ย
หรอ นี่แกของใช้จำเป็นของเด็กหอ อันนี้พิกัดอยู่ในแอปส้มหมดเลย
หอมมึงมันหอมมากเลยแต่ว่าเหมือนมันจะแบบรั่วออกมา นิดนึงมันหอมมากทุกคนดมไหม ดม ไม่ได้กินหรอก
ไม่ตอแหลอ่ะมึงตอแหลมาก อันนี้ก็เป็นของ3อย่างที่ส่งมาถึงเราแล้วนะจ๊ะ หมดเวลา unbox ของ
มึง
ว่า อุ๊ย มึงลองไปเดินตรงกลางห้องแล้วก็ซินเดอเรลล่านี่หมุน
ไม่ได้มันข้างหลังดิ
<laughs> มึงก็ทำให้มันแบบว่าอยู่รอบๆดิ เออ เออ เราเริ่มเรียนตอนเที่ยง เราไปตอน 11:50
รู้สึกดีที่เป็นเด็กบันตินะเพราะรู้สึกว่า
ว่า
ไม่ต้องเสียทุนการศึกษาดี
เหตุผลที่ขึ้นรถเจนเราต้องเอาอีฮูดมาปิดผมก็คือ เดี๋ยวผมมันกระเซยเพราะว่าขึ้นรถเจนทุกครั้งเท่ากับรถเจนจะทำผมให้เราใหม่หมดทุกรอบเลยและเป็นทรงผมตามธรรมชาติที่เราไม่ชอบเลย เล่นเกมกันเล่นเกม ไอ้เหี้ยตาบอดแล้วเหรอมองไม่เห็นแล้วอ่ะเอากาแฟเช้าๆต้องกาแฟ
เดี๋ยวเก็บขี้ก่อน
เหี้ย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  เอาเฮ้ยน้องตายน้องเป็นไรโอริโอ
ไม่ได้
หนุกอ่ะซื้อไปเล่นที่บ้านไหมเอาเต่าบินไปเล่นที่ห้องกันนั่นนี่อ้าว เจ้าตัวเล็กเติบโตขึ้น 33.1 EXP
ยังไม่ได้เก็บขี้ให้มันเลย
เหี้ยโชว์เบิร์ไปหนึ่งทีเข้าผิดห้อง
And review about the vocabulary again, like this one. Wake up, watch, receive, instruct. Okay, for example, all your answers before submitting.
พังได้พังไปแล้วนะ
Three, give your ideas to the group. Okay. And it's also the same. Okay. For this assessment, it's also the same.
May I start with my product? Sure, go ahead. A hair dryer helmet.
วางสคริปต์เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว discuss กันในกลุ่มเพราะว่าจะให้ discuss ในกลุ่มให้อาจารย์ฟังแล้วก็ให้คนในกลุ่มอะ อธิบายว่าสินค้าตัวเองมีดียังไงแล้วก็เขาจะให้คนในกลุ่มอะเรียกว่าสินค้าใครเด็ดสุดแล้วก็เอาคนนั้นอะมา present หน้าห้อง เย่ จึ๊ด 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 เย่ ถูกต้อง
กูไม่แน่ใจว่าเขาอะไรเขาเห็น
อ๋อตัวเชื่อมคือ and ชิบหายอ่ะข้อแม่ดูคลิปนี้กูโดนตีแน่
ผิดตลอดไปไม่ต้องทำแล้ว
Forever เด็กโรงเรียนอินเตอร์
อีสาน go to inter
เนี่ยเดี๋ยวอันไหนถ้าเกิดไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเราตัดทิ้งไปเราจะตัดอันที่เราถูกพอ
เฉย
ฉลาดกับเขาสักที
ไม่ไหวละ
ตาย That's why I love โอ้ยวิวสวยอ่ะ สวยจัง แกบรรยากาศมฟลตอนแบบพระอาทิตย์แบบ เริ่มเย็นๆมันเป็นอะไรที่สวยมากอ่ะ สวยจริงจังเนี่ย ว่าแต่ เพื่อนกูหายไปไหนวะ โอเคแกคือฉันจะบอกว่าวันจันทร์วันเนี้ยมันมีงานหนังสือที่มีคนเขียนมาตาลดามาที่งานนี้ด้วยมีอีเวนต์นี้ด้วย เป็นงานหนังสือที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 3 เดือนหน้าเพราะงั้นก็ พามาดูบรรยากาศเปล่าหรอกได้คะแนน MFU 33 ด้วยก็เลยไป เพราะงั้นก็ พามาดูบรรยากาศ
กิจกรรมโครงการเขียนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ
มึง Procreate character
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3นะคะที่มาเยือน Mae Fah Luang และมั่นใจว่าจะมีครั้งที่ 4 เพราะว่าลูกสาวคนโตได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะมาเรียนต่อที่มอ Mae Fah Luang ค่ะ โอ้ เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ
โอเคครับ คือว่าในคำถามข้อแรกนั้น พิธีกรถามคุณกิ่งว่าอะไรทำให้คุณกิ่งนั้นอยากที่จะเริ่มเขียนนิยาย ซึ่งคุณกิ่งก็ได้บอกกับคนฟังว่าคุณกิ่งเริ่มเขียนนิยายจากการที่คุณกิ่งนั้นอ่านนิยายหลายๆเรื่องแล้วเจอแต่ความไม่ make sense เจอแต่ความขัดแย้งแล้วมันทำให้ขัดใจคุณกิ่ง ก็เลยทำให้คุณกิ่งนั้นเริ่มที่จะออกมาเขียนนิยาย ในส่วนของคำถามข้อที่ 2 พิธีกรนั้นถามคุณกิ่งว่าอะไรเป็นที่มาของนามปากกาของคุณกิ่ง ซึ่งคุณกิ่งก็ได้บอกว่ามาจากชื่อลูกสาวของคุณกิ่งเองทั้งสองคนนั่นเองครับผม
เขาดูอึดอัดระบายใจมาก
ของคนในงานที่อยากให้พี่กิ่งมานั่งอยู่ตรงนี้
ได้แว่นคืนแล้ว ดีใจมาก ปลาโป่งได้อะไรปลาโป่งได้หำรักสี เอาไปทำอะไร
เอาไปติ้ว
ไอ้เหี้ยแมวจี้แบบหลบลิขสิทธิ์มึงแค่แบรู้สึกจะปวด
แค่แบร์จีนแดง
สำหรับในวันนี้เป็นวันที่ต้นนั้นจะต้องเข้าไปเรียนคลาสภาษาไทยและซึ่งภาษาไทยเป็นอะไรที่เลิกคลาสช้ามากๆ เพราะว่าเลิกประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง ซึ่งคลาสภาษาไทยในวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากแบบว่าไปนั่งฟังอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในวิดีโอที่เขาแนบมา แล้วก็เขาก็มีการแนบงานให้เราทำซึ่งต้นก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นก็เลยหยิบ iPad ขึ้นมาจดงานที่ตัวเองนั้นจะต้องทำภายในวันหยุดนี้ และอุปกรณ์คู่ใจสำหรับในการเรียนของต้นนั้นก็คือ iPad Gen 8 อยากจะบอกมากเลยว่าน้องอยู่กับเรามาปีกว่าๆแล้ว น้องยังใช้ดีอึดถึกทนมากๆเลย แล้วก็เป็นคู่หูคู่ใจในการทำงานเรียนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในน้อง iPad Gen 8 จริงๆ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้เราทำรีวิวนั้นก็คอมเมนต์มาได้นะ และนั่นก็จะเป็นทั้งหมดของเราภายในวันนี้ โอเค ไปเจอกันกับวันต่อไป
หน้าแทบมืด ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่3ของการมาเรียนของเด็กมัลติมีเดีย ไม่เด็กดิจิทัลอาร์ต นี่นะเหรออากาศยามเช้า <laughs> ทำเป็นชุดเลย สำหรับในวันที่3วันนี้เราจะเป็นการเรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นการเขียนโค้ดโดยที่เราเรียนอยู่เป็นหลักสูตรเขียนโค้ด C# ซึ่ง คะแนนเทียบว่าเรียนไม่รู้เรื่องเลยคือตามจริงอะเวลาโทรหาครอบครัวใช่ไหมพ่อจะถามว่าเขียนโปรแกรมได้ไหมทำ C# ได้ไหมมันเป็นภาษาที่ง่ายมากเลยในใจเราก็บอกว่ามันก็ได้แต่คือแบบคะแนนแบบไปแล้ว แต่พ่อไม่ต้องห่วงยังมีคนที่ทำไม่ได้เหมือนต้นอีกตั้งเยอะขายข้าวทำข้าวส่งควายมาเรียนอินเตอร์ไม่เกินจริง คือวันนี้เราเรียนที่ตึก C2 C02 แล้วไปสุดนู่นไปไกลนู่นเนี่ย
สำหรับในวันนี้ต้นเรียนเป็นเขียนโค้ดใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดเราเรียนเป็นเขียนโค้ดซึ่งสิ่งที่เรานั้นเรียนภายในเทอมนี้ก็จะเป็นภาษา C# สำหรับในวันนี้ computer programming ของเรานั้นเรียนเป็นชื่อเรื่องว่า Method อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราเรียน computer programming แล้วเราเข้าใจในภาษาของ C# เป็นบทแรกที่เราเข้าใจก็คือบทของ Method แบบรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่เข้าใจสำหรับในการเรียนของมหาลัยเรานะทุกงานแล้วก็ทุกบทเรียนพวกสไลด์กับงานนั้นจะอยู่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า LMS MFU ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของมหาลัยเรานั่นเองเราก็จะต้องเข้า LMS เกือบทุกวิชาเพื่อที่จะเข้าไปเช็คงานแล้วก็ไปดูว่ามีงานอะไรบ้างแล้วก็ส่งงานผ่านลิงก์นั้นทั้งหมดเลยและนี่ก็คือทั้งหมดของเราภายในคาบเลคเชอร์ช่วงเช้าของวิชา computer programming เพราะงั้น เราจะต้องไปต่อที่สถานีต่อไปก็คือคาบแลบ นั่นเอง
บุ้ม เอามาอย่ามาขี่ผมมากหน้ามันมาก ขอต้อนรับเข้าสู่คาบบ่ายของเราที่เป็นช่วงที่2ของวิชาการเขียนโปรแกรม ซึ่งคาบบ่ายอาจจะเป็นคาบแลบเพราะว่าช่วงเช้ามันเป็นคาบเลคเชอร์การเรียนมหาลัยของเราจะเป็นแบบว่า จะแบ่งเป็นคาบเลคเชอร์กับคาบแลบ ฉันว่าตัวมหาลัยก็น่าจะเป็นแหละแต่ฉันไม่รู้จะยังไงแต่ก็นั่นแหละอันนี้คือเข้าสู่คาบแลบแล้วคาบ ทำจริงเรียนมาปุ๊บเอามาทำจริงใช้จริงตอนนี้เลย แล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ โดยที่เราจะขาดไม่ได้เลยในการเรียนทุกวิชาเราจะต้องเข้าไปที่ LMS แล้วก็ใส่รหัสนักศึกษาตัวเอง เข้าอีเมลนักศึกษาตัวเอง เข้าไปดูงาน เช็คโหลดไฟล์เอกสาร แล้วก็เขาจะมีลิงก์ให้เราแนบส่งงานไว้อยู่ และใช่ เราจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จ นี่คืองานแลบของเราภายในวันนี้ แลบของเราในวันนี้มีทั้งหมด 7 หน้า ที่เราจะต้องใส่โค้ดเข้าไปทำ โปรแกรมที่เราใช้จะเป็น Visual Studio 2022 เพราะงั้นนี่คือชะตาของนักเรียน Digital Art ที่เข้ามาเรียนแม่ฟ้าหลวง แล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะเจอกับการเขียนโค้ดบอกเอาไว้เผื่อมีคนจะมาเรียน Digital Art ที่นี่ก็คือได้เขียนโค้ดเป็นวิชาบังคับเทอมแรกของปีหนึ่งนอกนั้นเทอม2ก็คือไม่มีอะไรแล้ว สู้ๆ โอเค ฉันเขียนโค้ดก่อนเจอกัน Hello welcome ของมาส่งแล้ว คืออย่างนี้เว้ยเราไปสั่งของมาใหม่ มันเป็นของที่เราว่าเราน่าจะได้ใช้ในอนาคตก็คือมันก็คือกล่องข้าวสาลี อุ้ยทำไมกล่องแหกขนาดนี้ แกคือตกใจครั้งแรกคือทำไมมันเป็นห่อ ตกใจครั้งที่สองก็คือมันมาอย่างนี้ ตอนแรกอ่ะ ฉันนึกว่ามันจะมาเป็นกล่อง สรุปมันมาเป็นแบบห่อแล้วมัน แกมันแย่มากอ่ะ กล่องแตกเลยนะเนี่ย โอ้วิน่ารัก ได้อะไรมั่งอ่ะ เอาออกก่อน อันเนี้ยตำหนิ เห็นปะ มีรอยดำ กล่องด้านล่างก็มีฝุ่นนิดนึง อู้อือหือโอ้ โอ้ยข้างในมันเป็นเคลือบเว้ยแกแล้วก็มีช้อนส้อมแถมให้ด้วย น่ารักเชียร์เว้ย <laughs> ส้อมแบบส้อมดูมีความแบบว่า คือเราอะมีสินค้าที่ทำมาจากข้าวสาลีแล้วทั้งหมด2ชิ้นเห็นปะอันนี้จะเป็นหลอดที่เป็นหลอดข้าวสาลีนี่เราใช้บ่อยมากแต่ที่ฉันชอบอะคือผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลีใช่ปะตอนได้มาแรกๆอะมันหอมกลิ่นข้าวกลิ่นแบบคล้ายๆกลิ่นใบมอมาก เฮ้ยหอมทุกรอบที่ได้ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีต้องดมโอเคพวกแกก็คือวันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมทีนี้วันศุกร์อะของเราอะไม่ได้เรียนเว้ยวันศุกร์เราไม่ได้เรียนเพราะงั้นก็จะเป็นวัน free time ซึ่ง free time นี้ไม่ได้หยุดเพราะว่าฉันจะต้องติวสอบทำงานส่งอาจารย์เพราะว่าวันจันทร์ฉันจะต้องไปสอบ quiz ภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็ต้องสอบสเก็ตอีกใช่แล้วเราก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าเด็ก digital art กับการเรียน drawing มันเป็นยังไงบ้างในวันเสาร์อาทิตย์เพราะงั้นวันศุกร์จบแค่นี้ คือเราจะบอกว่าในคลิปเราอะที่เราเปิดโฟมล้างหน้าเนี่ยเราอะได้เปิดใช้แล้วแต่ฉันจะให้ดูเศษซากโฟมล้างหน้าอันเก่าให้ดูคือเราเป็นคนที่ใช้โฟมล้างหน้าแล้วผ่าไส้น้องอย่างนี้อยู่แล้วแล้วฉันใช้จนมันแบบ หมดเกลี้ยงของจริงอะเพราะงั้นเราก็มีเจตนามาอวดอันนี้คือเราเก็บอันนี้ประมาณหลายอาทิตย์แล้วเพื่อที่จะเอามาถ่ายให้ดูในคลิปเผื่อวันใดวันหนึ่งเขาจะสปอนเราแต่ไม่ได้มีทางเป็นไปได้แต่ไม่สามารถ move on จากแบรนด์นี้ได้เลยหลังจากที่มีพี่มินิมาร์ทมอฟลอคนหนึ่งแนะนำให้ใช้แล้วเราใช้แล้วมันดีเราก็เลยเป็นหลอดที่2แล้ว ซึ่งมันดี มากๆตามนั้นอาบน้ำก่อนละบ๊ายบาย ใช่ว่าฉันจมูกใหญ่เหมือนแม่ใช่ไหม ดูดิ จมูกใหญ่ๆ ปอยมันต้องแตกๆย่อมๆเหมือนฝั่งนี้แต่อีฝั่งไม่เป็นคือฉันทะเลาะกับทรงผมตัวเองมากเพราะว่าทรงผมมันไม่เหมือนกันเลย
ว่าจะใส่เสื้อธรรมดาอะไรแม่งใส่เสื้อช็อปเข้าไปด้วยมันจะโคตรเข้าอ่ะ
กูบอกอยู่สวยกูได้ชมชุดคณะเลย
เอา
เนินนรกของมฟลที่แท้จริง เพราะงั้นใครที่จะมาเรียนมฟลรู้ไว้เลยว่าตรงนี้จะเป็นเนินนรกที่ทางโคตรที่จะลาดชันขึ้นไปไอชิป สภาพเด็ก digital art ในตอนเช้า ที่เหมือนศพ ขี่รถมาคือผมก็เสิร์ฟ อุปกรณ์ที่เอามา การุณฆาตตัวเองก็จะมีกระดานกระดาษวาดรูป แล้วก็อุปกรณ์วาดรูปของตัวเอง แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ การุณฆาต ของเรา
Quick sketch เนาะ แล้วก็ตรวจไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ไม่ได้เป็นเวลาฝึกแล้วนะคะอาทิตย์นี้จะเป็นสอบ quick sketch อย่างที่เราบอกกันมาแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมอุปกรณ์นะคะ ให้เวลาอีก 5 นาทีไม่เกินนะคะ แล้วก็ประจำที่ของตัวเองได้เลย ส่วนโจทย์นะคะ จะอยู่บนเดี๋ยวเราจะ share screen ให้ดูนะคะ จะเป็นภาพนิ่งนะคะของ figure ในรูปแบบต่างๆนะคะ
ตามนี้โอเค สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยสำหรับในการสอบ drawing ยาดมอันนี้ขาดไม่ได้เลย เผื่อกันสติตัวเองหลุดลอยขณะสอบ ชิบหายมาแล้ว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  มาแล้วสูจับดินสอปากกาวาด โอเค 3 2 1 ไป โอเค ทุกคนเราจะบอกว่า drawing ในคาบนี้ของเรานั้น เราไม่ได้เรียน แต่ว่าเราได้สอบแทน การสอบ drawing ในครั้งนี้เราจะได้คะแนนสอบ 10 คะแนน เป็นการสอบ Quick Sketch เขาได้วางกฎเกณฑ์ไว้ว่าถ้าโพสต์คนรูปเดียวนั้น เขาจะให้เวลาเราในการสเก็ต5นาที แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นรูปของถ้าโพสต์คู่ เขาจะให้เวลาเราในการสเก็ต10 นาทีเลย ก็เพียงพออยู่ และนี่ก็คือสภาพไอ้ต้นตอนกำลังนั่งเขียนนั่ง quick sketch นั่งสอบ คืออยากจะบอกมากเลยว่าน่าเครียดทุกรูปเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เครียดไปก่อน ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ รูปสุดท้าย ต้องนั่งท่านี้ติดต่อกันมาหลายชั่วโมงเลยล้าเลย เขียนชื่อก่อน เอาจริงๆ รูปที่วาดรู้สึกว่าออกมาดูดีสุดใน 12 รูปใช่ไหมน่าจะเป็นรูปนี้ เห็นปะ ฉันว่าน่าจะรูปนี้น่าจะดีสุด เนี่ยแผ่นเนี้ยรูปแผ่นเนี้ยคือแบบ ดูดีสุดแล้วสำหรับ quick sketch
โอเคค่ะเปลี่ยนรูปนะคะ
นี่แค่10 คะแนนนะ ฉันรู้ว่าคนดูก็น่าจะเป็นลมตามฉันเพราะงั้นดมยาดมไปซะ10 คะแนน10 คะแนน เฮ้
แกทำได้ เอาดี
อย่าเลย
แกผมหยิกแกยังดูดีกว่าฉันอีก จริงจัง
เวลาเรามันไม่เท่ากันนี่หว่า
<laughs> ได้เหรอ
ข้ามไหนวะข้ามสองเหรอ
บ๊ายบาย อิ่มเลย อิ่มพะล่า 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 และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ week เด็กดิจิตอลอาร์ตของมฟลก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็กดไลค์กับคลิปนี้ แล้วก็สามารถที่จะรอชม vlog หน้าๆเกี่ยวกับ lifestyle ชีวิตของเด็กในรั้วมหาลัยมฟลได้เลย โอเคสำหรับไดอารี่ในวันนี้เราก็คงจะจบเพียงแค่นี้ละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs> ไอ้เหี้ยเดินหนีกูไปแล้ว